ด่วนครับ กับเรื่องนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้ออกมาเคลียร์ทุกประเด็นเกี่ยวกับดราม่ากับสื่อใหญ่หลายๆ ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นอมรินทร์ เวิร์กพอยต์ อีจัน คนลูกทุ่ง โอ้ อีกหลายๆ ช่องครับ เข้าไปดูได้นะครับ ในคลิปของช่องใหญ่ในสายบันเทิงแทบทุกช่อง และทีวีคงจะตัดสกู๊ปลงไปออก มื้อนี้กะสิมาหยิบยกครับ ในประเด็นที่ว่า มีนักข่าวถามนะครับ ว่าประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกระทบกับการทำงานของอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ อีหล่าตอบอย่างชัดเจนครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอบอย่างชัดเจน คือน้องแยกเรื่องส่วนตัวนะครับ กับเรื่องงานออกจากกัน ถ้าเอาสองอย่างมารวมกัน งานก็จะเดินหน้าไม่ได้ นี่คือความมีวุฒิผู้นำนะครับของศูนย์หน้า ผมก็ไม่คิดหรอกว่าน้องจะตอบคำถามได้ดีขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นคำถามที่ถามสดนะครับ ที่นักข่าวเขาอาจจะเตรียมมา น้องอุ๋งอิ๋งตอบได้ชัดเจนทุกคำถามนะครับ ไม่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นจริงหรือไม่จริง กะปล่อยผ่าน บ่ได้ไปสนใจ เรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัว จะจริงหรือเท็จ แต่ถ้าให้ร่วมงานกันก็ร่วมงานกันได้คือเก่า โฟกัสเรื่องงาน ผมก็ยังช็อกนะครับ เพราะเป็นรายการสดนะครับ เขาก็มีการไลฟ์สด มีการถามสดนะครับ ในช่องทางต่างๆ ที่เขามาสัมภาษณ์นะครับ หลายช่องมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีพูล จันนะครับ เลดี้พลาซ่า อะไรหลายช่อง แต่สายช่องบันเทิงนะครับ ที่เป็นช่องใหญ่ๆ ช่องที่คนที่ว่าติดตามข่าวบันเทิง เขาจะชอบดูช่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการหมอลำ วงการภาพยนตร์ วงการละคร ศิลปินทั่วไปนะครับ วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งได้เดินทางเข้ากรุงเทพฯ นะครับ เพื่อมาฟิตติ้ง ผมก็บ่เข้าใจกันนะ ความหมายของคำว่าฟิตติ้ง <coughs> ของภาพยนตร์หมายถึงอะไรนะครับ แต่ได้มีการมาฟิตติ้ง <coughs> โอ้ย โทษครับพี่น้อง ที่กรุงเทพมหานครครับ พระราม 9 หลังจากนั้นก็ได้มีกองทัพนักข่าว ได้ทำการติดตามน้องอุ๋งอิ๋งและข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ได้สัมภาษณ์พ่อโจนะครับ สัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋ง สัมภาษณ์อ๋อมแอ๋ม และศิลปินที่มาร่วมในละครนี้นะครับ แน็ก นฤพล เบล นิภาดา นะครับ แล้วก็ออฟ หมอลำไอดอลคนแรกนะครับ หลังจากที่ได้มีการสัมภาษณ์ โดยทั่วไปแล้ว นักข่าวก็ได้มาเจาะประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ร้อนแรงนะครับ จนบอสโจนี่ถึงกับหน้าดำคร่ำเครียดเลยนะครับ ในการตอบคำถามของนักข่าว แต่อีหล่าตอบคำถามนักข่าวรู้สึกชิลๆนะครับ สบายๆด้วยอาการผ่อนคลายนะครับ หน้าตาแววตาสู้กล้องเนี่ยอีหล่าของ FC นะครับ ของพ่อแม่ FC ทั่วประเทศ โอ้ลูกสาวเจ้าเก่งบอนะสิว่าบ่นะครับ <laughs> น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอบได้ชัดเจนครับประมาณ 4-5 นาที ครอบคลุมทุกประเด็น ได้ใจความรวมถึงการที่พูดถึงน้องนะครับ ได้มีการจะขึ้นบ้านใหม่ในวันที่ 1 มกราคม 68 นะครับได้รวมสรุปยอดนะครับ อย่างคร่าวๆก็ประมาณ 7-8 ล้าน โดยอุ๋งอิ๋งก็ไม่ได้มั่นใจนะครับ ไม่ได้ว่ามั่นใจว่าเรียกตัวเลขตัวไหน เพราะไม่ได้ถามแม่นั่นแหละครับ หาแต่เงินแต่บ่ค่อยบ่ได้ถือเงินครับอีหล่าบ่ถือเงินพ่อแม่ FC รู้ดีอยู่นะครับ แต่จะมาโฟกัสเรื่องการตอบคำถามนี่แหละครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับอาจตัดมาสั้นๆนะครับ ในการตอบคำถามเกี่ยวกับนักข่าวที่ถามเกี่ยวกับประเด็นดราม่าต่างๆ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปชมกันครับ
อันนี้มันบ่เป็นหยังดอก มันเป็นเรื่องจิ๊บๆ เราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของคนทุกคนได้
อันนี้เราได้มีการแบบทางคุณพ่อคุณแม่ได้
พ่อกับแม่รู้ค่ะ
แล้วท่านเป็นไงบ้าง
เพิ่นก็บอกว่าให้หนูเงียบซื่อซื่อ
ก็คือให้เราอยู่เฉยๆอย่าไปอะไรกับดราม่า
ซึ่งเราได้พยายามเช็คหาความจริงแล้วว่าจริงๆเขาพูด
เขาพูดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใส่เรา
คือบ่ค่ะ บ่ได้เช็ก แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็บ่เป็นหยัง หนูก็แค่ปล่อยผ่าน แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่เป็นไร
เขามีการ
เขาได้มีการทักมาขอโทษหรือได้มาอธิบายอะไรกันไหมลูก
ไม่ ก็ไม่ค่ะ
แต่
ก็คือเหมือนก็ปล่อยให้เรื่องแบบเงียบไปเลย
ก็เงียบไปเลย
ก็น่าจะใช่ เพราะว่า
แบบนี้ถ้าเกิดเรามีโอกาสจะต้องร่วมงานกันหมายถึงว่าต้องมาทำอะไรด้วยกันเราโอเคใช่ไหม
ก็โอเคค่ะเพราะว่าหน้าที่ก็หน้าที่เรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัว
พอมันมีเรื่องแบบเนี้ยเวลาเราขึ้นแสดงโชว์อะไรเงี้ยมันทำให้เราเสียความมั่นใจไหมเออมันส่งผลอะไรกับเราไหม
มันส่งผลนะเออ
มันก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าคือเราต้องโฟกัสที่งานอย่างเดียวนะคะถ้าเอาเรื่องส่วนตัวมาโฟกัสกับเรื่องงานอย่างงี้มันก็ไปบ่ได้จั่งซี้
จริงๆเหมือนอันนี้มันก็ไม่ใช่แค่ครั้งแรกที่เราโดนอะไร ที่มันเป็นอย่างอันนี้มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราโดน
แม่นค่ะ
จนพ่อเหมือนพ่อบอกว่าจริงๆเราก็